เมนูฮิตติดเทรนด์เลื่อน feed ไปไหนก็เจอ แม่เจ๊หมูนางก็อินเทรนด์ตามไปด้วย นางไปเข้าครัวลองทำทานเองดูเลยค่ะทำง่ายนะไม่ยากเลย แถมรสชาติเข้มข้นอย่างไม่น่าเชื่อ เป็นเมนูแปลกใหม่ที่อร่อยแสงออกปากเลยนะคะ ขอบอกไปค่ะ ไปตามดูนางทำที่ครัวกันเลยค่ะ เริ่มจากนำผักบุ้งมาหนึ่งกำมือเลยค่ะ มาหั่นแบ่งให้เป็นท่อนๆขนาดเท่าๆกันกะให้พอดีคำเลยนะล้างทำความสะอาดก่อนด้วยนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมาค่ะนำกระเทียมที่ปอกเปลือกออกแล้วมาฝานบางๆ พอดีพอดีเลยค่ะ ไม่หนาไม่บางจนเกินไป จากนั้นหั่นแบ่งมะนาวเป็นซีกๆ เตรียมไว้ก่อนเลยนะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ไปทำพริกน้ำปลาทานคู่กับเมนูนี้กันเลยค่ะ เทน้ำปลาลงไปในถ้วย ตามด้วยน้ำตาลทราย พริกกระเทียมที่เราได้หั่นเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นบีบมะนาวเพิ่มรสชาติเพิ่มความเปรี้ยวซีด คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพริกน้ำปลาของเรา จากนั้นเทน้ำเปล่าลงในกระทะ น้ำเริ่มเดือดแล้วใส่เส้นมาม่าลงไปต้มได้เลย เมนูนี้จะมีทั้งข้าวและก็มาม่าผสมรวมกันนะคะ คงคอนเซปต์ข้าวหมาสุดๆ ได้ที่แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นค่ะเทน้ำมันลงในกระทะ ตามด้วยหมูสับใส่ลงไป ผัดให้พอสุกทั่วกันทั้งกระทะค่ะ ตามด้วยพริกเผา น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ผัดคลุกเคล้าให้พริกเผาละลาย ให้เครื่องปรุงทุกอย่างผสมเข้ากันในกระทะดีเลยค่ะ สีสันก็จะเข้มข้นแบบนี้เลย ตามด้วยข้าว ใส่ลงไปเต็มๆถ้วยเลยนะ แล้วก็มาม่าที่เราต้มไว้ค่ะ ผัดให้ทุกอย่างผสมเข้ากัน ให้เข้ากันกับข้าวแล้วก็เส้นเลยนะ เคลือบไปด้วยซอสของเราเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยผักบุ้งใส่ลงไป ผัดไปเรื่อยๆให้ผักบุ้งของเราเริ่มสุก และก็ยุบตัวลง เมื่อทุกอย่างได้ที่ดีแล้วก็ปิดเตายกกระทะไปตักใส่ถาดที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ ข้าวหมาแต่คนกินก็ต้องจัดจานให้น่ากินขึ้นมาหน่อย เทลงไปเลยค่ะเต็มๆถาดเลยค่ะแบบจุกๆ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูสุดฮิตติดเทรนด์ข้าวหมานั่นเอง หน้าตาก็คือข้าวหมาจริงๆ แต่รสชาติอร่อยเลิศมากเลยนะ ตอนเจ๊หมูลองทานก็คืออึ้งทุกคนอึ้งกรรมการอึ้ง มันอร่อยกลมกล่อมเข้ากันมากเวอร์เลยนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ